วันนี้เรามาพับเหรียญโปรยทานแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะจ๊ะวันนี้เดี๋ยวจะพับสีนี้จ้ะถ้าเราตัดริบบิ้นเนาะให้ได้4เส้นนะคะ ประมาณนี้26เซนนะคะ พับค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พับ นี่แค่นี้นะคะ เห็นไหมเห็นไหม พับเสร็จแล้วปุ๊บกดจ้ะ กดแล้วนะคะ เราก็เอาออกจากกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เอาทุกครั้งนะคะ ก็คือทำเหรียญนี่ เอาไว้ข้างบนนะคะ เอาสั้นไว้ข้างบนนะ เราจะให้คู่กันเห็นไหม มันจะคู่กันเลยนะคะ อันนี้ก็คือพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปกระทงนะคะ ทำสวยๆเนาะ มาดูกันเลย เห็นไหม นี่นะคะ สารเราจะเอาเหรียญบาทเข้าไปเลย1เหรียญนะคะ เหรียญบาทเข้าไป1เหรียญเสร็จแล้วพับนะคะ พับข้างนี้มาเนาะ พับข้างนี้ทับข้างนี้นะค่อยๆดูนะคะ ใจเย็นๆจะทำง่ายๆจะทำแบบ ให้ทุกคนทำได้ง่ายที่สุดเลยนะคะ เอานี้มาทางนี้เสร็จแล้วเป็นนี้เห็นไหม อย่าลืมก็คือเอานี้สอดเข้าไปเลยจ้า สอดปุ๊บกดค่ะกดให้แน่นๆเหมือนเดิมนะคะ นี่เอาสั้นนะคะ สั้นสอดไปเลย เอาข้างสั้นสอดไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นรูปกระทงนะคะ กระทงนะ สอดเข้าไปเลย ให้ครบ โอเค ได้อย่างนี้แล้ว ทุกคนเห็นไหมกดลงไปนะคะ กลับข้างมาตรงนี้ พอกลับข้างมานะคะ เราเริ่มชั้นไหนก่อนก็ได้หักแบบนี้นะ หักให้เป็นรูปอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหม ปึ๊บ แล้วก็อัดตัวนี้มานี่ ช้าๆนะ จะให้ดูช้าๆปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ทำให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ ให้เป็นรูปกระทงเห็นไหม ปึ๊บ เราก็เอานี้สอดเลยจ้ะ นี่นะ สอด อันนี้ปลายแหลมนะคะ สอดเข้าไปเลย สอดแล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงที่เราพับตรงนี้ไว้เนาะ ค่อยๆดึง โอเค เห็นไหม ดึงจัดให้เป็นรูปกระทงจ้ะ นี่ให้เป็นรูปเห็นไหม คะทำเหมือนเดิมสี่กีบเลยนะเสร็จแล้วก็พับให้ได้ตรงนี้นะคะทำให้มันเป็นแบบนี้นะก่อนนะทำแบบนี้ให้มันเป็นรูปแบบนี้ก่อนแล้วก็ใช้ตรงนี้สอดเข้าไปเลยจ้ะ สอดเข้าไปเลย ทำได้เห็นไหมดึงค่ะ ดึง เหมือนเดิมนะคะตัดให้เรียบร้อย เห็นไหมปึ๊บ โอเค อันนี้ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำให้เป็นรูปร่างก่อนนะนี่เห็นไหมทำให้เป็นรูปกระทงเสร็จแล้วก็สอดเหมือนเดิม นะคะ ค่อยดึงนะพอดัดแล้วก็ค่อยๆดึงเห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นกลีบอย่างนี้ เป็นกลีบแล้วเห็นไหม เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะเป็นหน้าร่างอย่างนี้เนาะ เราก็จะพับนะคะเอาไหนก็ได้นะคะพับลงมาเห็นไหม พับตรงนี้ลงมาทับ1เส้นนะคะ แล้วก็พับนี่เรียงกันมาเลยนะ2เส้นนะคะแล้วก็พับนี่3เส้นนะมันมีทั้งหมด4เส้นนะคะเสร็จแล้วเส้นที่4เนี่ยเอาไว้ข้างบนนะคะแล้วก็สอดลงมาตรงรูนี้นะเห็นไหมนี่รูนี้นะคะ นี่ รูนี้ มุมนี้เห็นไหมคะ มุมนี้นะเอาไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ เอานี้สอดเข้าไปค่ะ เหมือนไขว้กันนะ สอดลงไปเลย มันก็จะทะลุมาตรงนี้เราก็ค่อยดึง นะคะ อันนี้เป็นอันสุดท้ายนะคะอันสุดท้ายนี่เราก็ดัดตรงนี้ไปนี่เข้าตรงนี้เลยมุมนี้เห็นไหมคะนี่ตรงนี้นะ แล้วก็สอดลงไปเลยจ้ะ มุมนี้เห็นไหมคะ เราจะค่อยๆดึงเข้ามา อันนี้จะเป็นกรรไกรฟันปลานะตัดตามมุมเลย นี่ เอาสวยงามกลมๆเสร็จเรียบร้อยจ้าสวยไหมคะอย่าลืมนะคะสวยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยจ้า
แต่ความสวยมันจะต่างกันเนาะกรรไกรฟันปลามันจะ
นะจ๊ะเห็นไหม